ตอนแรกเธอบอกว่าเธอเล่นได้แล้วไม่ได้ได้ธรรมดานะพี่บอลได้เยอะมากๆถูกหวยได้มาถึง2 ล้าน
บอกทำไม
เล่นพนันได้มา20 ล้าน
มาเด้อมากินขนมนำกันเด้อห่อขนมมันนี่ก็บอกไปกินละเธอก็ได้
บอกแห้ง
บ่บอกกันละบุญว่า
ฉันต้องได้20 30 ล้าน40 ล้าน
มามันนี่ห่อขนมนำกันกินขนมนำกันมันนี่ขนมเทียน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
20 ล้าน
มาเบิ่งวิธีเฮ็ดขนมหมกเด้อจ้า
ใส่แป้งน้ำไหน
แบบนี้นะคะ
บ้านแห้งดีแล้วมันจนขาดมันคนมันขาดว่าน
เอาก็จะคนน้ำตาล
แล้วมันปะ
คอยคอยเทลง
คนๆไปเรื่อย
พอก่อนพอก่อน
คันเลื่อนนี่ก็สิข้อคือไม่ไหวใส่ลงใส่ อยู่โรงงานโรงงานก็บ่มีแป้ง แป้งแห้งก็ลีค้ารอบโรงงาน กระโปะตอนนั้นก็เหลืองมอง
คอยลืมเอาไว้ ลืมมือเดียวหมดเลย
ๆทำเสร็จแล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ
มาเลยจ้ามาห่อขนมเทียนน้ำกัน มันขนมเทียนวะล่ะมันขาด
แม่นขนมเทียนจ้า
ขนมเทียนใส่บักพร้าวแล้วจ้าใส่หวาน
วิธีการห่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สาวลูกตาห่อนะจ้า
เอาไปปั่นซอยยี่เหลืองนะ
ทำแบบนี้จ้ะทำให้ดูหน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ จ้ะ สวยจ้ะ
ไม่ต้องเกินแล้วก็ตัดออก
จ้ะ ตัดออกไวๆหน่อยค่ะ
บันทึกนะเด้อจ้าบันทึกไว้แล้วนะ
บันทึกอยู่
มันถือกระซังแล้วก็จะ
เออ
เสร็จแล้วนะคะ จ้า
ไปแต่กูอาบน้ำกูไปอาบ
สวยค่ะ
กลายเป็นนางนับประโยชน์ที่ปาด
บันทึก
น้อยได้2,000 3,000
มาเด้อ
หมื่น 20,000กูได้อะไร
มาดูขั้นตอนตอนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วจ้าก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้า นี่นะคะคนทำ นี่คนกินค่ะเนี่ย มีแต่คนกิน นี่ก็ปอกหน่อไม้จ้ะ
เอามาเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้ย
ปาก
อย่างเนาะรัตนา
แค่นี้นะคะ นี่ มาดูตอน จะทานนะคะ
จะดูกระมังก็ไม่น่าดูนะ